ยอดเลย
มึงเข้าใจว่าอันนี้เว้ยแบบ นั่นแหละ
เห็นเขาเห็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ถ้าเกิดว่ามีพี่มีโอกาสแบบได้ไป ไปถิ่นเขาอะพี่อาจจะตายก็ได้นะถ้าพี่มาแบบเนี้ยทรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เขาเคียนแค่แทนพี่จะ
เขาจะเอากูเลยเหรอ
ผมว่าเขาเอาพี่ชัวร์ พี่ชื่อว่าตู้อะ
แล้วมึงแล้วกูถามคำนึงได้ปะ
ATM อะไรพี่
ทำไมกูต้องไปอ่ะ
ได้ใครจะโง่ไปให้เขากระทืบอะถูกปะล่ะ แม่งสร้างแก๊งมาเป็นปีเป็นชาติแล้วแบบ
นะ
ของล้นมือแล้วอะใครไปตีมันวะไอ้เหี้ย ไร้สาระพี่มันไร้สาระพี่ไร้สาระ
อ้าวเอาง่ายๆมันมาถิ่นกูมันก็โดนกูตบรอบที่แล้ว
จริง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 
กูอยู่ตรงกลางมันก็โดนกูตบอีก อ่ะ
จริง
จะอ้างอะไรอีกอ่ะ
แล้วมันจะอ้างอะไรมันไม่คือผมพูดตรงนะถ้าเขาคิดว่าพี่ควรไปเจอเขาที่ของเขาอะแสดงว่าอันนี้เขามองโบ SMD เนี่ยอันนี้คือเขาไม่ให้เกียรติ SMD นะ
ใช่เพราะว่านี่ SMD ก็ไม่ใช่แก๊งเล็กนะเว้ย
คือเหมือนมองว่าเมื่อ ใช่เหมือนมองว่า SMD อะแบบโง่อะพูดอย่างนี้เลยจริงๆ
เฮ้ยเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวออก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 เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
เหมือนมองว่า SMD ปัญญาอ่อนอะ
ออกจากพื้นที่ได้ไหม
ตำรวจมา
เอ้าแล้วมันจะเคอร์ฟิวทำไมวะ
กูจะไม่ทำอะไรกันเลยนะเนี่ย
เอออีโง่เอ้ย เดี๋ยวเจอหน่อยอะเดี๋ยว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 
ไม่ถ้าพี่ไปอ่ะของเขาก็นำถูกปะล่ะ
น้ำนำเยอะ
อยู่ตรงเนี้ย
กู
พี่ก็ไม่มีของนะอยู่ตรงเนี้ยพี่ก็ไม่มีของถูกปะล่ะ
คนละโลก พี่ พี่ตรงนั้นน่ะพี่เติม10 ล้านไม่รู้จะทันมันหรือเปล่าไอ้เหี้ย
หรอ
เออ
คือพี่รู้อะว่าพี่ควรทำอะไรเว้ยไม่ใช่แบบกูไม่ใช่คนโง่เดินดุ่มๆเข้าไปถูกปะล่ะ
คืออยู่ที่นี่ก็รู้แล้วเพราะว่าที่นี่อะไร SMD ก็เป็นแก๊งเอาพูดตรงๆว่า
อ่ะ ก็เจ้าบ้านถูกปะล่ะ
คือถูกต้องถูกต้องเป็นแก๊งที่สร้างแบบตั้งแต่เมืองเปิดอะพร้อมกับไดมอนด์เฮด
เออ
แล้วมันจะอ้างอะไรอีกถูกไหมทรัพยากร SMD อ่ะถ้าพูดกันตามตรงก่อนหน้าเนี้ยปืนไดมอนด์เฮดอ่ะมีนิดเดียวมันเพิ่งมาเอง SMD มีปืนเยอะกว่ามั้งนานแล้วของมันเยอะกว่ามั้งนานแล้ว
ไม่ที่เนี้ยที่นี่ของก็เท่ากันรถก็เท่ากันด้วยรถประมูลอะถูกปะล่ะ
ถูกต้องพี่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่แล้วมันไม่กลางตรงไหนวะมึงว่ามันเข้าใจอะไรผิดปะ
พี่รู้ไหมข้อไหนที่มันไม่กลาง
อ่ะ
ข้ออ้างไง
ข้ออ้างอ้า
เฮ้ยฮัลโหลใครใครฮัลโหลใครอะ
แก๊งเราแก๊งเรา
อยากโดนอะไรอยากโดนอะไร
โฮปปะ
อยากโดนอะไรมึงไปอยู่ในคุกอะไอ้เชี่ยปัญญาอ่อนมันโทรมาบอกผมมันอยากโดนอะ MD
ใช่เหรอ
เออ มันยังอยู่ในคุกอยู่เลย
กูอะกูก็ไม่ได้อ้างอะไรไว้ตอนกูมานี่ตอนกูแบบของกูบางตอนกูถือไม้อันเดียวประมาณสามตีอะตีสามครั้งอะเออกูถือแต่ไม้อะแล้วกูก็ไม่มีรถประมูลนะ
วันป๊อปป่ะมาวันป๊อปเออ
กูก็ชนะมาก่อนที่กูจะถือรถประมูลนะ
เออ จริงพี่จริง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  มันแพ้ตั้งนาน แพ้ตั้งแต่มันแพ้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่ตั้งแต่พี่ยังไม่มามันก็แพ้
เออ เออ
แพ้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมก็อยู่ในทุก moment
ไม่แล้วกูผิดอะไรไม่สมมติว่ากูให้มองกลางๆนะเอาแบบคนโตมองนะกูผิดอะไรอะถ้ากูอยู่ตรงกลางแล้วมึงแพ้กูอะแล้วมึงก็ต้องให้กูไปไหนอีกอะ
มันก็ต้องยอมแล้วฉะนั้นเองมันยอมรับไม่ได้แต่มันอาจจะยอมไม่ได้ พี่รู้ไหมข้อไหนที่มันยอมรับไม่ได้
ข้อไหน
ภาค
ว้ายบอลบา
เจ๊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 คำนี้มีอยู่ในทุกๆช็อตทุกๆตอน
ว
แต่ SMD นี่เขาก็ไม่น่าเอามันมาเลยนะพี่เนาะ เพราะว่าตอนอยู่วัดอะมันตี SMD เหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะเว้ยพี่ ตอนพวกผมไปอะ
เหรอ
SMD กับไดมอนด์เฮดรวมแก๊งกันใช้ก็มีหัวมีพี่ต๊อดกับผมเนี่ยคุมแล้วก็ โดนมันอะตีเหมือนหมูเหมือนหมา เหมือนหิวโซจัดอะ ผมมันถ่ายรูปไหมผมดู SMD มันอยู่ในน่าจะอยู่ในคุมเฮ้ยมันถ่ายรูปไปเห็นเวลาไอ้เชี่ยนี่เวลา92
เออ
นาทีไอ้สัตว์โคตรนานเลย
ถ้ามองแบบคนแบบคนที่เขาแบบโตๆแล้วแบบมันก็ไม่มีอะไรน่าจะอ้างแล้วนะถูกปะ
จริงพี่จริงจริงจริง
อ่ะกูถามมึงเนี่ยมึงแบบตัวอ้างเนี่ยอ่ะ
ฮะ
มึง
ผมไม่นะครับ
อ๋อโอเค
ไม่ครับไม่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 ผมไม่อ้างเลยผมไม่เคยอ้างอะไรเลยอืม ผมไม่เคยอ้างอะไรเลยพี่ เป็นตัวโหดมาตลอดนะผมเป็นตัวโหดมาตลอดผมไม่เคยอ้าง เอาให้ตัวโหดของจริงคือผมไม่ใช่ตูตู้
อ่ะตอนมันอยู่โอเคไฟก็แข็งแต่อุ้มไม่ได้
เพราะอะไรโง่สมองขาดอะไรคือสมองถูกไหมพี่ขาดสมอง
อืม อ่ะอยู่นี่อ่ะอยู่นี่ก็รถก็ครบไฟก็แข็งไฟก็ดีแต่ก็แพ้
อืมดีดีดีนะดีนะแข็งแข็ง
ไม่ใช่ไฟไม่ดีไฟมันดีนะเอ็มดีอ่ะไฟมันดีนะเว้ย
มีคนนั้นคนนี้ ดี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 แต่สมองในการเล่นในไฟท์อ่ะมันหายไปเพราะอะไรมัวแต่จะบัฟกลืนแล้วกลืนแล้วมันจะพูดออกมาทำไม มันบ้าพี่ฟังผมดีมันบ้า แล้วสุดท้ายมันโดนกลืนเองใช่พี่
ใช่ปะ
เหมือนพวกโง่ๆอ่ะแค่นั้นแหละ ผมว่าเรื่องวันนี้ที่เราคุยกันอ่ะมันคงจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายนะพี่
มันไม่
อย่างเช่นการที่ทำ
ส่งผลอะไรวะไม่เราคุยกันเราคุยเรื่องไม่เราคุยเรื่องที่มันแบบ
เขาคงจะไม่รู้หรอก
เออ
อืม เขาคงจะไม่รู้หมายถึงว่าเขาคงจะไม่รู้หรอกไง ผมไม่รู้หรอกเราก็แค่คุยปรึกษาเลยนะพี่นะ
เราไม่ได้คุยเกี่ยวกับอะไรแบบโยงไปดามงดราม่าอะไรนี่ถูกปะล่ะเราก็คุยเรื่องความจริงว่าเอ้ยเราก็ไปอ่ะตอนที่เราอยู่ตอนที่พี่อยู่บ้านแฟมอ่ะอ่ะบ้านเกิดที่แฟมใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมันก็โดนพอพี่ออกมาจากแฟมพี่ก็มาสตาร์ทาวน์มันก็โดน
ใช่ใช่ใช่ จริงพี่จริงรอมาพี่รอมา
แล้วทีนี้มันก็จะให้มันแล้วมันทีนี้มันก็จะให้พี่ไปหามันถึงที่อ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ย แล้วพี่จะไปทันเขาได้ยังไงอะพี่เหมือนหมาเลยนะเหมือนโง่ๆเลยนะบอกให้
อืม อืมถ้าพี่ไปพี่ก็รู้ว่าพี่โดนอะไรเว้ยคือของมันโห
ตอนส้นตีน
มึงไปมึงยังรู้แล้วของมันเยอะถูกปะล่ะ
ทาง พี่ผมไป5 เดือนผมถอยเลย ขนาดตอนนั้นเนี่ยผมโอ้โหร่ำรวยอ่ะผมร่ำรวยจัดอ่ะถอยไม่ไหว แต่แก๊งของผมมีอาวุธครบอ่ะแต่คืออาวุธครบคือเป็นแค่อาวุธควายๆอ่ะถ้าเทียบกับเขาอ่ะ
ไม่เรา เก่งได้เว้ยแต่เราควรรู้ limit ตัวเองถูกปะล่ะ
ต้องพี่ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้เหี้ย คนที่กล้ายอมรับคือมนุษย์เว้ยแต่คนที่ไม่กล้ายอมรับคือแบบ ก็นั่นแหละ
อามนุษย์
นั่นแหละ
คืออามนุษย์ใช่ แล้วตอนนี้กว่ามันจะออกมาเติมมันจะรีกี่โมงอะพี่ พี่ใหญ่รู้ไหมเติมจะรีกี่โมง
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวเขาบอกแบบ
ไปบ้านพี่เสก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วได้ยินกูไหมได้ยินกูไหมได้ยินกูไหม
เสกเหรอ รู้สึกว่าตอนตีโอเคมันน่าจะไม่ใช่ช่วงเวลานั้นนะลองดูดีๆครับ ไปอันนี้ลองไปทบทวนใหม่ อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าน้องบอกว่าที่นู่นพี่เสกอ่ะพี่ตัดให้ก็ได้แล้วที่เนี่ย แล้วที่สตาร์ทาวอ่ะ ถ้าน้องบอกว่า อยู่ที่นู่นพี่เสกอะแล้วอยู่ที่เนี่ยแล้วที่สตาร์ทาวอ่ะมา แล้วที่เนี่ย อ่าแล้วน้องมาพิมพ์ไม่พอพี่แบบคุยกับน้องพี่แล้วน้องมาร้อนอะไรวะเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พี่รู้ว่าพี่ควรทำอะไรพี่ยอมรับเป็นไหมแบบไอ้ยว่าอันไหนพี่ไปแล้วพี่ไม่ไหวพี่ก็ไม่ไปถูกปะล่ะ คนเรามันถ้ามึงจะ
จริงพี่จริงจริงจริง
ไปเพื่อฝืนตัวเองมึงจะไปแบบไปเหนื่อยทำไมถูกปะล่ะ
ใช่พี่ใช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 ่
เราก็ต้องยอมรับในข้อที่เราแบบ ไม่ไหวแล้วเราก็ต้องยอมได้เว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเราจะแข็งปักใส่ตลอดไอ้สัส
จริงพี่จริงจริงคนแบบนั้นก็มีให้เห็นอยู่อะก็คือคนแบบมันไง นั่นแหละมันก็เป็นแบบนั้นแหละพี่
อืม
พวกก็มันพอแบบพอซ้ายไม่ได้ก็ขวาขวาไม่ได้ก็ตรงตรงไม่ได้ก็หลังคือ บิดเบือนไปเรื่อยอ้างไปเรื่อยไปหาทางอื่นไปเรื่อยอะทางนี้ไม่ได้ก็ทางนั้นทางนั้นไม่ได้ก็ทางนี้
ไม่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเก่านะเขาพิมพ์มาก่อนนะครับเขาเป็นคนพิมพ์มาเองนะครับเขาเป็นคนพิมพ์มาเองนะ
จนกว่ามันจะชนะได้แหละพี่เอ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละพี่
ผมไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้โยงไปเรื่องนั้นนะเขาพิมพ์มาเองนะครับ
มันก็ต้องหาสักทางที่มันชนะได้แหละพี่เอ้ย
ผมไม่ได้พูดถึงผมไม่ได้เกริ่นถึงก่อนนะเขาพิมพ์มาเองนะครับ
อย่างนั้นแหละ ยอมหักไม่ยอมงออะ สุดท้ายตายทุกทีแบบเนี้ยสุดท้ายคนแบบเนี้ยตายคนแบบเนี้ยที่เขาตายกัน
ไม่ต้องพาดพิงถึงแก๊งไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับ ใช่ครับพี่สวนสวัสดีครับพี่ ผมไปเป็นสภาได้ไหมพี่ที่นู่นพี่สวนผมเป็นสภาได้ผมขอถือปืนจริงได้ไหมผมกลัวโดนแบบกลัวโดนกระทืบอ่ะพี่ชาย
พี่แล้วตอนที่ DMH กด JK พี่รู้สึกไงพี่
ได้ปะผมขอถือปืนจริงได้ไหมพี่ผมจะได้สู้ได้ไง
แจ็ค
อะไรล่ะ
แล้วตอนในวันนี้กด JK พี่รู้สึกยังไง
ตอนที่กูรีของอะนะ
ใช่ก็ตอนที่พวกพี่โดนกดอ่ะพี่รู้สึกยังไง
ก็มันดีนะก็อีก feel หนึ่งนะ ก็ยอมรับ
ก็พี่โดนกดมาทุกยุคทุกสมัยอ่ะ
ก็ อ๋อโอเค
อื อ่ะอย่างนี้ถามสาระแล้วตอนนั้นพี่ยอมรับไหมล่ะว่าพี่โดนแล้วว่าพี่ก็สู้ไม่ได้อะในตอนนั้นน่ะอ่ะ
ไม่ ไอตอนรีตัวก็ยอมรับดิไอ้เหี้ยเพราะไม่มีของสู้มันสู้ไงอะ
อ่ะ ถูกป่ะก็ต้องยอมไปจนต้องไปดันของอะไรก่อนอะมันต้องอย่างนั้นบ้างเออ
ใช่ ก็ใช่ไงก็ต้องยอมถูกปะล่ะ
ไม่ใช่มันจะแพ้ไม่เป็นอย่างเดียวถูกไหมล่ะ
ใช่ กูก็ยอมรับกูก็ไม่เคยแบบเอ้ยไม่เคยอ้างนะว่าเอ้ยกูไม่เคยแพ้มึงก็กูก็เคยแพ้มึงรอบนึงตอนที่กูรีตัวไง
บ้าง บ้าง ใช่พี่ใช่ใช่ อืม
<laughs>
<coughs> มีของมาของเท่ากันแล้วก็แพ้แล้วนะพี่เนาะ
โอ้พี่สวนพี่เดี๋ยวผมโดนซัดพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวผมโดนด่าพี่ใจเย็นพี่ชาย
ต้องยอมรับบ้างอะ
ดูผู้ชายเราต้องกล้ายอมรับเว้ยจริงๆเนี่ย
พี่รอมอ